ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับได้มีการทลายแหล่งพักและจับกุมเครือข่ายยาเสพติดนะครับโดยสามารถยึดยาบ้าได้รวมกว่า สิบ ล้านเม็ดนะครับนอกจากนี้ยังมีอาวุธสงครามรวม แปดสิบแปด รายการมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทครับ วันนี้ที่ห้องประชุมอมรวิวัฒน์อาคารอเนกประสงค์ตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจิรสันแก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดพร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้ากว่า สิบ ล้านเม็ดและอาวุธสงครามรวมกัน แปดสิบแปด รายการมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งล็อตใหญ่นะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองคดีหลักๆนั่นเองครับ
ค่ะ
พลตำรวจโทจิรสันเปิดเผยว่าการจับกุมดังกล่าวสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนสอบสวนบุคคลในเครือข่ายยาเสพติดจะนำไปสู่การทำลายแหล่งพักยาเสพติดและตรวจยึดอาวุธสงครามได้สองคดีดังต่อไปนี้ครับ คดีแรกก็คือการทลายแหล่งพักยาเสพติดในอำเภอพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีโดยสามารถยึดยาบ้าได้ สิบล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น เม็ดรวมมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับคดีนี้ตำรวจและทหารได้สืบสวนขยายผลจากการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านแปดแสน เม็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่โกดังในพื้นที่อำเภอบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรีครับ จากการจับกุมกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญหลายคดีก็เลยทำให้ทราบว่านายนิรุตหรือว่านายบอลเนี่ยทำหน้าที่รับยาเสพติดมาจากกลุ่มผู้ลำเลียงทางภาคเหนือแล้วก็นำยาเสพติดมาเก็บไว้โดยจะมีอีกคนนึงนะครับชื่อว่านายจิรวัฒน์หรือแจ็คแจ็คเนี่ยจะทำหน้าที่ต้นทางคอยสังเกตเจ้าหน้าที่และนำยาเสพติดออกไปส่งให้กับลูกค้าขณะที่นายบอลเนี่ยก็จะมีการรับยาเสพติดมาจากกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดแล้วก็นำมาเก็บเอาไว้ที่บ้านเช่าในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดพักยาเสพติด ซึ่งทางชุดจับกุมจึงกระจายกำลังเฝ้าสังเกตเหตุการณ์กระทั่งทั้งสองคนเดินทางมาที่บ้านหลังดังกล่าวทางชุดจับกุมจึงแสดงตัวเข้าไปจับกุมและตรวจค้นจนสามารถตรวจยึดยาเสพติดได้ดังกล่าวนั่นเองครับ ขยับมากันที่คดีที่สองนะครับคุณผู้ชมก็คือการจับผู้ค้ายาเสพติดพร้อมขยายผลยึดอาวุธสงคราม
ค่ะ
แปดสิบแปด รายการเนี่ยฮะที่นะครับท่านจิรสันแก้วแสงเอกถืออยู่ในมือโอ้โหอาวุธสงครามจริงๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาตำรวจได้จับกุมนายสมพงษ์หรือว่านายเอ็มได้ที่บริเวณหอพักแห่งหนึ่งในอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีพร้อมกับตรวจยึดยาบ้าได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เม็ด จากนั้นจึงขยายผลเข้ามาตรวจค้นบ้านพักของนายสมพงษ์ที่จังหวัดสระบุรีและสามารถตรวจยึดอาวุธสงครามได้อีกหลายรายการเลยทีเดียวตำรวจมีการออกหมายจับจนสามารถติดตามจับกุมนายอภิชาติได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและก็สามารถตรวจยึดอาวุธสงครามได้เพิ่มเติมอีกหลายรายการนะครับโดยจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพนั่นเองครับ
สื่อมวลชนครับก็วันนี้เป็นการ แถลงผลงานการจับกุม ครับซึ่งได้ดำเนินการ ร่วมกันจะมี แม่งานก็คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับร่วมกับปปสครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคง สามารถจับกุมผู้ต้องหา ถึงสองคดีครับ คดีที่หนึ่งก็เป็นในส่วนของการจับกุมยาเสพติด ครับที่ สระบุรีครับเคสนี้ก็ อย่างทุกครั้งที่เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบก็เป็นการจับกุมต่อเนื่องซึ่งเขาขยายผล ขยายผลจากคดีที่ผ่านมา ครับจนถึงคดีนี้สามารถจับกุมยาเสพติดเป็นยาบ้าได้ถึงสิบล้าน นะครับผู้ต้องหาสองคน นะครับในส่วนคดีที่สองก็ เป็นการจับกุมยาเสพติดครับ ดูเหมือนจำนวนยาจะเป็น หลักพันนะครับแต่ก็เป็นผู้ค้า นะครับในชุมชนในหมู่บ้าน แล้วการขยายผลก็สามารถพบอาวุธปืนอีกจำนวนมากนะครับที่ที่ลพบุรีครับก็ทั้งสองคดีก็เป็นผลงานของ การปฏิบัติการร่วมกันของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็หน่วยภาคีร่วมนะครับมีปปสมีเจ้าที่ทหาร ครับในส่วนของรายละเอียดก็ผมจะให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นำเรียนในรายละเอียดกับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอเรียนเชิญ
ครับก็ผมขออนุญาตเสริมในรายละเอียดตามที่ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำแถลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ในการดำเนินการปฏิบัติการที่เราขยายผล มาจากเคสแรกนั้นก็เป็นกรณีของการจับกุมที่บางบัวทอง ซึ่งตอนนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเรา จับกุมแล้วก็ ยึดยาเสพติดได้ หนึ่งล้านแปดแสนเม็ด หลังจากนั้นเราก็ทำการขยายผลโดยท่าน หัวหน้าชุดก็จะมีในส่วนของ ท่าน พลตำรวจตรีชยานนท์โดยในส่วนของชุดปฏิบัติการพันตำรวจเอกไกรสอนเนี่ยก็ดำเนินการขยายผล รอบนี้ครับก็ที่ทำการจับกุมเพิ่มเติม มาอีก สิบ ล้านนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เม็ดเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจับกุมที่ในทางข้อมูลเราก็สืบทราบว่าเข้ามาถึง จริงๆมากกว่านี้แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องขยายผลติดตามจับกุมต่อไป นะครับอันนี้เป็นปฏิบัติการที่เรา เอ่อเรียกว่า บูรณาการข้อมูลข่าวสารครับในส่วนของหน้าที่ของ ฝ่ายทหารแล้วก็ในส่วนของปปส.ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นคดีที่สองนั้น อันนี้ก็เป็นการจับกุมในคดียาเสพติดครับตามที่ท่านผู้ช่วยบอกเราสามารถ จับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ในพื้นที่ของพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีตอนนั้นยายาเสพติดก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เม็ด เพราะฉะนั้นมีการขยายผลพบว่ามีการ ค้าอาวุธส่วนเราก็ยึดในพื้นที่ที่อำเภอวังม่วงลพบุรี ส่วน อำเภอวังม่วงส่วนหนึ่งเป็นเครื่อง ยิงระเบิดของ อาร์ พี จี ครับหนึ่งกระบอกแล้วก็ เอ เค สี่เจ็ด นะครับ ในจากนั้นก็ขยายผลตามไปยึดที่อำเภอตาพระยา จังหวัดนะครับสระแก้ว นะครับได้เพราะฉะนั้นในก็ยึด ปืน เอ เค สี่เจ็ด ทั้งหมด สิบสี่กระบอกนะครับแล้วก็ยึด แมกกาซีนอีกเจ็ดสิบสามแม็ก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการ ที่ท่านวันนี้ท่านทั้งท่านผู้ช่วย สำราญและก็ท่านผู้ช่วยอัครเดชนั้นได้เน้นย้ำให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเรา ทำการขยายผลต่อไปทั้งในเรื่องยาเสพติดทั้งในเรื่องของอาวุธสงคราม และที่ประเด็นสำคัญก็คือมาตรการในเรื่องของคดีสมคบแล้วก็ทำการยึดทรัพย์ ซึ่งตรงนี้ตำรวจภาคหนึ่งภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรีชัยนนท์ก็จะดำเนินการขยายผลต่อไป และวันนี้ครับท่าน มานะท่านรองเลขาปปส.ก็ มารับรู้ด้วยตนเองเพราะฉะนั้นในส่วนของ ในเรื่องความมั่นคงท่านผู้ช่วยอัครเดชจะเพิ่มเติมในส่วนของให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านผู้บัญชาการขอบคุณท่านผู้ช่วยผบตรครับ ครับเคสนี้เป็นเคสที่ท่านผบตรพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและท่านพลเอกกิตติพันธ์เพชรรวมทั้งท่าน พลเอกธนาชูวงศ์ครับ ได้กำชับมาโดยเฉพาะเลยครับให้ท่านสำราญเป็นหัวหน้าทีม แล้วก็ให้ ประสานกับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง รวมทั้งในส่วนของทหารแล้วก็ในส่วนของฝ่ายปกครองรวมทั้งปส ครับก็สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือจะมีของกลางคือมีทั้ง ยาบ้า เฟเมทแอมเฟตามีนถึงสิบกว่าล้านเม็ดรวมทั้งอาวุธปืนนะเครื่องกระสุนปืนอาวุธปืนแล้วก็ สิ่งที่ประกอบในส่วนของอาวุธอาวุธปืนก็คือมีทั้งปืนเครื่องยิงจรวดนะ อาร์ พี จี แล้วก็เป็นปืน เอ เค สี่เจ็ด หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นปืนอาก้ากับแม็กปืนนะ แล้วข้อสังเกตคือในในเรื่องตรงนี้ที่เรามีการจับกุมได้ตรงนี้เยอะก็มีในส่วนของความเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายานะรวมทั้งความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความมั่นคงคือผู้ที่นำลักลอบนั้นนำอาวุธสงคราม ไปจำหน่าย นะหรือไปแลกเปลี่ยนให้กับ ชนกลุ่มต่างๆที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะซึ่งข้อมูลตรงนี้ขออนุญาตเก็บไว้เป็นข้อมูลทางการสอบสวนครับแต่อย่างไรก็แต่เราอยู่ในช่วงของการที่จะขยายผลว่ากลุ่มต่างๆมียังไงนะฮะซึ่งในพื้นที่ในส่วนของจังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรีนะในส่วนของ วังม่วงวัดโบสถ์นะหรือลำนาลายลำสนธิก็เป็นพื้นที่ที่เรามีข้อมูลนะจากเดิมทีมีเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วรวมถึงย้อนหลังไปก็เคยมีกลุ่มต่างๆที่มักหลบนำเอาอาวุธต่างๆมาซุกซ่อน นะเพื่อที่จะ ปิดบังและซ่อนเร้นในการที่จะนำไปจำหน่ายนะครับซึ่งในการขยายผลเมื่อสักครู่นะท่านผู้ช่วยสำราญกับผมได้ซักถามทางผู้บัญชาการแล้วก็ได้ทราบข้อมูลนะซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญ ในการที่จะดำเนินการต่อไปได้ครับส่วนในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวเรื่องของยาเสพติดนะก็เดี๋ยวจะให้ทางในส่วนของท่านรองเลขาปปสท่านได้ให้ให้คำแนะนำหรือให้ข้อกฎหมายหรือให้ข้อคิดเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ในเรื่องของคดียาเสพติดครับต้องกลับเรียนว่าในนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่าน ทวีสอดส่องเนี่ยครับท่านบูรณาการร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางท่านผู้ช่วยนะครับก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องของการจับกุมแล้วให้มีการขยายผลถ้าเราดูจากคดีนี้ท่าน ผู้ช่วยได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่าเราจับกุมจากคดี ที่มีการจับกุมคดีก่อนนะครับชั้นที่หนึ่งแล้วก็นำมาสู่การยึดทรัพย์โทษครับยึดจับกุมในคดีนี้เป็นชั้นที่สองแล้วก็คงจะต้องขยายผลตามนโยบายของทางปปสแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วในเรื่องของการจะขยายผลต่อไปนะครับเป็นแถวที่สามใครเป็นเจ้าของยาเสพติดครับต้องมีเรื่องของการดำเนินคดีฐานสมคบสนับสนุนต่อไปแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของ ทรัพย์สินด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการอยู่แล้ว ผมอยากจะกลับเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยนะครับมีส่วนที่สำคัญก็คือเป็นเป็นแหล่งที่ที่ พักยาเสพติดอยู่ด้วยแล้วก็กระจายยาเสพติดไปในจังหวัดสระบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ที่ความสำคัญในเรื่องการพักยา ในภูธรภาคหนึ่งนะครับในปีที่แล้วเนี่ยเรามีการจับกุม คดีตั้งแต่หนึ่งล้านเม็ดขึ้นไปนะครับมี สิบเจ็ดคดี ยึดยาเสพติดได้ประมาณห้าสิบล้านเม็ด ถ้าเทียบกับในปีนี้นะครับในภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับจับได้สามสิบหกคดีคดีล้านเม็ดขึ้นไปนะครับ ยาเสพติดยาบ้าเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเม็ดนะครับแล้วก็ในจังหวัดสระบุรีครับถ้าเราดูสระบุรีปีที่แล้วนะครับช่วงงบประมาณปีแล้วได้แปดล้านเม็ดมีสองคดีปีนี้นะครับเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เราได้สิบ ได้เจ็ด เจ็ดคดีนะครับแต่ยาเสพติดถึงสี่สิบสี่ล้านเม็ดครับก็เป็นสิ่งที่ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งและก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะต้องเน้นย้ำในเรื่องการดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็เราจะบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกฝ่ายทั้งตำรวจแล้วก็ทหารทั้งฝ่ายปกครองด้วยขอบคุณครับ